อ๋อ ฉันอยู่ฟชว
อ๋อ แล้วปันจะมาไหม
ผม ถ้าผมไม่ติดอะไรผมไปแน่นอน
พี่อนุญาตนะ
พี่เจนนี่
ปานพี่อนุญาตนะ
ไม่แต่ว่าผมคิดว่าผมไม่น่าติดอะไรแต่ว่าผมไม่อยากติดอะไรมากเลยเพราะผมอยากไปดู
ถ้า มาดูแล้วพี่มีความรู้สึกว่าปันอาจจะติดใจพี่ก็ได้ เน็ตไม่ดีหรือปันไม่ได้พูดคะ
เปล่าครับ ไม่ใช่ครับพี่ผมไปเช็คตารางดูครับ ผม
อ๋อตารางวันที่ 8-9ใช่ไหม 8-9 มีนาว่างไหม
ตารางดูผมไม่ติดไม่ติดครับไม่ติด ผมว่างครับ
ว้าว
พีพีแล้วถ้าคนทุกคนไปเขาจะได้เห็นอะไรล่ะเธอจะโชว์อะไรป้าอภินิหารเธอครั้งที่แล้ว
ผม
คอนคู่เธอโชว์ห่วงเธอแบบ water สุด
ต้องถาม แล้วต้องถามพี่เบลเดี๋ยวดึงพี่เบลเข้ามาก่อน
ๆพี่เบลมา ไหมมัน5 คนได้หรอ
มันได้มากสุดกี่คนอ่ะพี่เจนนี่หนูไม่ได้ไลฟ์มาแบบ3-4 ปีแล้วมั้ง
หนูรู้ พี่ก็ปีนมาต้นมะพร้าวอย่างเดียวเนาะเทคโนโลยีพี่ก็ไม่ค่อย รู้เรื่องมันได้กี่คนอ่ะมันได้4ปะ
มันน่าจะได้
ผมว่านะ
น่าจะสี่นะสี่
สี่ปะ ปันอยู่ ไหนอ่ะ
อยู่บ้านครับพี่ผมกลับมาเพิ่งกลับมาบ้าน
แล้วเจมีไนน์
แล้วตอนนี้
อ่ะ
อยู่ฮ่องกง
อ๋อ ไปทำงานเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วปันล่ะคะทำงานเหรอคะ
ไม่ได้ทำงานครับ
อ๋อ
วันนี้ มาไลฟ์ กับพี่พี พี ล้วน
ล้วนๆเลยเหรอทำไม
เราไม่ได้เตรียม
ๆใช่
ถึงมา
กันเนาะ
ไม่เตรียมเลยแต่ผมเพิ่งตื่นอ่ะเมื่อกี้
ทำไมถึงอยากมาอะไรกับพี่พีพีคะ
เอาจริงผมไม่ ผมคุยกับพี่พีพีก็แบบถักๆหลายรอบแล้วผมจะนัดก็ไม่ได้นัดสักทีก็เดี๋ยวมาเจอ ในไลฟ์
คุยถักๆคืออะไรเหรอคะ
แบบว่า เหมือนแบบว่าผมมาเจอพี่พีพีแบบสวนไปสวนมาแล้วก็แบบ
อ๋อ
โทรคุยบางทีก็โทรคุยอะไรอย่างเงี้ย
แก้ผ้าอยู่
เจมีไนน์ทำอะไรอยู่เหรอคะ
อะไรขอเสื้อผ้าเจ็บหน่อยใครอะพีพีเหรอ
ใช่
ครับ
สวัสดีครับ
เจมส์ เจมส์เธอถือกล้องเธอระวังด้วยเด้อ
ลิลลี่
เธอก็ระวังอยู่
ฉันขอเสื้อผ้า
เธอออกไปเคลียร์ตัวเองก่อนไหมเจมส์
เออไปแล้ว
บา
<laughs> ไปก่อน
ย
โอเคบ๊ายบายค่ะ
โอเคมาดูคอนเสิร์ตพีพีด้วยนะ
ไปค่ะ
ครับผ
บ
ม
เจอกันครับสวัสดีครับ
าย
bye bye เธอคอนเสิร์ตเธออ่ะฉันเห็นตัววิดีโออะไรของเธออะทำไมมันแฟชั่นทีวีขนาดนั้นน่ะ
คือไปถ่ายมาทั้งหมดห้าลุคพี่เจนนี่
โอ้มี AI ด้วยบนเวทีคือวันนั้นคือมีแต่ AI ใช่ไหมเธอไม่ได้ไปจริงๆใช่ปะ
ใช่วันนั้นคือ หนูไม่ได้เล่นจริงๆคือเขาสแกน AI